เมื่อพระนเรศวรแทงเสือเรื่องจริงหรือแค่ตำนาน เรื่องนี้หลายคนเคยได้ยินว่า สมเด็จพระนเรศวรมหาราชเคยแทงเสือด้วยหอกเพียงเล่มเดียว แต่คำถามคือ มันเป็นเรื่องจริง หรือแค่เรื่องเล่า เรื่องราวในตำนาน ตำนานบอกว่าตอนพระนเรศวรยังทรงเป็นพระมหาอุปราช ได้ไปประทับที่วัดป่าโมกแล้วมีเสือร้ายออกอาละวาด พระองค์จึงอาสาออกไปจัดการด้วยหอกเพียงเล่มเดียว และสามารถแทงเสือจนตายด้วยพระหัตถ์ แต่หลักฐานทางประวัติศาสตร์ว่าอย่างไร หนึ่ง ไม่มีบันทึกในพระราชพงศาวดารฉบับหลวง เรื่องแทงเสือไม่ได้ถูกบันทึกในพงศาวดารราชวงศ์โดยตรง มีเพียงการกล่าวถึงเมื่อยุคหลังในพงศาวดารท้องถิ่นหรือวรรณกรรม สอง คล้าย เรื่องเล่าเชิงสัญลักษณ์ การแทงเสืออาจหมายถึงการเอาชนะศัตรูที่ดุร้ายหรือการประกาศความกล้าหาญ สาม อาจเป็นตำนานสร้างภาพผู้นำ เหมือนกับกษัตริย์จีนอินเดียหรือยุโรปที่มีตำนานสังหารสัตว์ร้าย เพื่อสร้างบารมีและข่มขวัญข้าศึกและอาณาประชาราษฎร์ บทสรุปจริงหรือแค่ตำนาน แทงเสืออาจไม่ใช่เรื่องจริงในเชิงประวัติศาสตร์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เป็นตำนานที่สะท้อนคุณสมบัติของวีรกษัตริย์ ความกล้าหาญความเด็ดเดี่ยวและผู้นำที่พร้อมเผชิญหน้าศัตรูไม่ว่าจะดุร้ายเพียงใด